อยู่ในนี้นะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
หยุดนะ จะหนีไปไหน
ช่วยด้วย
หนียังไงวะน่ะ
นี่มันสุดเขตอุทยานหลวงแล้วจะหนีไปไหนได้
เออหนีไปทางตันบ้าเปล่า
มีแต่ต้นไม้
เออ
ฟอร์มไงฟอร์มเยอะ
แล้วหนีให้ท่า
แต่เป็นกลัว
เออ
อยู่ในพุ่มไม้นั่นแหละไม่ได้ไปไหนหรอกตกลงตามเดิม
ได้ เออ
แบ่งกันแล้วนะ
มึงท่อนบนกูท่อนล่าง
อย่าเปลี่ยนใจนะ
ไม่ไม่เปลี่ยน
อัญชลีจ๋า
จับให้เส้นยึดเลย
อัญชราจี
อืมอัญชลีจ๋อ
อัญชลีจ๋ามานี่เธอ
อัญชลีจ๋า
มาเร็วมาแล้ว
ออกมาแล้วมาเลยมาเลย ดูซิว่าใครจะได้เล่นเป็นคนแรก
มาเลยมาเลย ตา
มาเร็ว
ตาฉันแล้ว ตาเอาคืนแล้ว
นะ
มาแล้ว ทำอะไรก็ไม่รู้เสียงดังยิบยับในพุ่มไม้
พอท่อน
ชีวิตดูวุ่นวายมากเลย
เออ
มาแล้วอัญชลี
กูท่อนล่าง
ใช่แน่นี่ไงอัญชลี
จัดเลยจัด จัดให้หนักมา จัดให้หนัก
อ้าว คุณเชียง ไปไหนเล่าคุณเชียงนี่ก่อนเร็ว ก็นี่ไงอัญชลีมาแล้วนี่ไง คุณเชียง ออกมาก่อนคุณเชียง คุณเชียง โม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 
วนไปเรื่องแม่กูอีกแล้ว
นี่ไงอัญชลี
ไม่เอา
ก็แบ่งกันแล้วไง
ไม่เอาไม่อยากแล้ว
อะไรไม่อยากแล้วบอกเปลี่ยนใจ
เมื่อยมือขี้เกียจจับเส้น
อย่าเปิดโอ้ย อัญชลี เล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยเจ็บ หูบี้ไปแล้วเห็นไหมเนี่ย
น่าเชื่อนะผมก็กลางพี่ได้นะ
ปากดี
คุณราชบุตร อันความจริง ในจริงสิ่งนั้นยาก
กินทุเรียนมากร้อนในไม่ต้องแหนง
ไม่ต้องยุ่งได้ไหม
ชอบกินอ่ะ
กินปูนมากร้อนท้องไม่ต้องแหนง สีเดิมดำหรือจะทำเป็นสีแดง อันอินแปลงเขาก็รู้ว่าอินปลอม ไม่ยามที่กระหม่อมฉัน ไม่อยู่ใกล้ชิดนางข้าหลวงอัญชลีกับองค์ราชบุตรอัญเชิญ ไปฟรีแค่แมลงวัน ของนางข้าหลวงอัญชลีกับองค์ราชบุตรอัญเชิญอยู่ตำแหน่งเดียวและจุดจุดเดียวกัน แม้แต่คำพูดดูถูกถากถาง ที่นางข้าหลวงอัญชลีได้กล่าวว่ากระหม่อมฉัน มันก็เป็นคำคำเดียว กับที่ราชบุตรว่ากระหม่อมฉันเช่นกัน ทั้งหมดนี้มันก็หมายความว่า องค์ราชบุตรอัญเชิญกับนางข้าหลวงอัญชลี เป็นคนคนเดียวกัน
ไม่เสียแรง ที่เกิดมาเป็นลูกของออกหลวงชาติ ถ้าเจ้าอยากจะรู้ว่าเรานั้นเป็นหญิงหรือว่าชาย มีเพียงคนคนเดียวที่รู้ ก็คือออกหลวงชาติพ่อของเจ้า จำไว้นะราชัน ถ้าหากว่าพ่อเจ้า บอกว่าเราอัญเชิญนั้นเป็นหญิง ถ้าเจ้ากลับมา เราอัญเชิญจะแต่งงานด้วย แต่ถ้าหากว่าพ่อของเจ้า บอกว่าเราอัญเชิญนั้นเป็นชาย ถ้าหากว่าเจ้ากลับมา เราอัญเชิญนี่แหละ จะเป็นคนตัดหัวเจ้าเอง
เชียว
พูดให้งงอีกแล้ว
นั่นน่ะสิ
เขาบอกว่าพ่อรู้ก็ต้องไปถามพ่อที่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
ก็แบกยังไงกลับไปบ้านก่อนแล้วกัน